ที่เคยว่าไว้
โอ้
เดี๋ยวๆข่อยสิเดี๋ยวๆสมมติว่าวันนี้เนาะ
ได้จักเม็ดว่านี่ได้ สามสี่เม็ด สองสามเม็ดบ่ฮอดบ่นี่
มาพี่ก่อนไปเป็นน้อง
เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นเขามาบอกนั่นจะเอาสายตัวน้ำเพื่อนเฮาน่ะมาต่อให้เนาะ
หลอดไฟนี่ข่อยว่าสิใช้ได้แต่ว่าต้องแต่ว่ามันขาดแล้ว
มันขาดบ่
มันปิดเปิดปิดเปิดมันเฮิงแล้ว
อืมมันเป็นใหม่เลยมันใหม่มันเป็นเบี้ยวเลยเนี่ย
ว่ามันจนเบี้ยวเลย เพราะอะไรหลอดฟืนหลอดไฟมาเท่าเฮือนซ่านแล้วก็พอว่า ในนิ่งสายมาเขาเฮือนนี่ก็สำบายดอก นี่มันก็ยัง มันอยู่เนาะ ให้ว่าต้องมีเบิ่งคิดเบิ่งก่อน
ได้อยู่แล้วแต่มันมีสาย
หันภาพมาอีกบัดนี้ทางน้องแตวเช็ดอย่างน้อบัดนี้ ป๊อดึงสยางออกมาแต่ ข้างในผู้ กันขโมย ล็อกสยางไว้ข้างใน
แม่นบ่
ฮะ เออ
เอ้าข่อยนึกว่าแล้วเป่งแล้วเอาเป่งน้ำเข้าไปหั่น
บัวไร
ฮะ
โดยอ่ะสบายดีเด้อมีเด้อ
เออสบายดี
โอ้จำ
โอ้เอาสายยางเข้าไปยันนั่นนี่บ่
แม่นแย่งขโมย
โอ
อืม้แต่ถึงอยู่บ่ปลดปลดดู บ่จะบ่ล้างเด้อ เฮ้ยปลดให้น้องนะ
เอ๊ะแต่บ่มันบ่ได้เหงา
บ่อันไม้เอาไม้อันเอาไม้ขอหนึ่ง นี่จีบ่แตว อืม โดยอ่ะเอา ไปพักคนเนี่ย ไปได้บ่
สายยาวคักเนาะ
ยาวคักก็ดีหอดทางหมดจะหมดเลยมีอยากมีงานหดทางนี่สำบาย
กำลังเป็นดอก
เอียง
ดอกอะไร
อ๋อเรื่อง กำลังสิเป็นดอก อ๋อ อ่ะนี่มังระเบิดได้เอื้อยนะ
มาเงียบเลยมือเปื้อน
ให้อันนี้เลย หยิบใส่ก็ได้บ่
นั่น
บ่ เอาอันนี้ใส่ก็ได้เนาะ บ่ดูบ่ได้ระบุเลย ผักกาดนี่ก็เริ่มเดืองได้มันแบบว่าเว้าง่ายเขาได้กินใบมันน่ะมันชุดได้เนาะ
แล้ว
อืม ชุดได้พอ น้อย
ตายแล้ว มันคือ มันแข็งไว้เนาะ
เออพุ่นน่ะงามเนาะต้นเอาเฮืองมันห่มบ่
อืม
นี่ก็เริ่มเดืองแล้วเริ่มจะได้มันชุดยอดแล้วน่ะ
ถูกแล้ว
มันชุดเลย
กดเอาในมันคือ
อืมหดอะไรมันไว้ปลูกต่อ อืม
กกอันนี้งาม สามกกแล้ว
กำลังจะปรุงใหม่ได้ฮะ
ฮะ
อ๋อเนาะ เป็นดอกเลยอันนี้
เรื่องเป็นดอกแล้ว
สมมติว่าเป็นหมากเนี่ยเจ้าเล็ดออกไว้แค่หมากเดียวเพราะแต่หมากหนึ่งหรือสองหมากเพราะว่าต้นมันบ่ได้ได้นี่
อืม
มันเช็ดให้ต้นม่วงเจ้าอัน ตาย พอต้นมันใหญ่ๆก่อน
มา
เออปลูกต้นม่วงเป็นได้น้องแต๋วนี่เจ้าบ่ปลูก
ดาวบุญ
อาบุญไหน
โอ้ย
สารวัตรหรือบ้านป่า
ให้มันได้กินก่อน
ป่าวะ
อาบุญบ้านป่าบ่
โอเค
คนแบบซี่กับปลูกต้นม่วงเป็นบ่
เดิน
อ๋อในเฮือนเราอ่ะในเฮือนเราอ่ะหมากพวกไงยังไง
ให้ได้กินหมากก่อน ยัดเป็นดอกก็คือหั่น
เป็นดอกคือเจ้าชื่อบ่ ในในชวนด้วยก็เป็นหลอกกันชื่อ
ดกง่าจนฮักเด็ดนี่
อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วยันบ่มีอัน นั่น
หมูมีมันหมากหมากบ่จับ
มันยังน้อยเด้
จะขุดคุมพะยังสแตลเลย
มาเต้ง
ปลูกหมักแตง เอาลงนะบ่ในมันนะ
เอาลงแล้ว
โอ้
เอาลงมัน
ลงหมู่บ้านซื้อบ่น้ำแตงนะ
บ่ ป่าเพิ่นให้ ป่า
ป้าเพิ่นเอาให้
เพิ่นให้แต่เฮิงแล้ว
อืม แตงกวาบ่
ใช่ค่ะ
แตงข้าง ฟืนกะ ยามฝนนี่สบาย
พอดีละทำไมปีหน้า
อืม
โอ้โห
โอ้อากาศเย็นเนี่ยเพิ่นนอนสบายเลย
อืม
ตั้งสีใจ
ดอกเฮืองกำลังเป็นดอก
นี่ยังปลูกก็ใช้เมื่อปลูกอยู่ดอกเลยอะ เพื่อนบัด เทพื้นอ้อมบ่ได้บ่ได้จงไว้
อืม
อืม กี่สบายได้มาปลูกต้นเอาเฮืองนี่ เอาให้คอน้ำแม่น้องร่อนให้ได้ แต่ว่าตอนนี้บ่ มันก็ยากน้องลองกินนี่
อืมดอกอันนี้ก็ได้มาปลูก
เราบ่มีเวลาปลูกเดี๋ยวนี้
อืม
จินนี่ดื้อเดี๋ยวนี้ เพิ่นบ่ยอมมันนายนั่นบ่ยอมอยู่ลำไผอยู่แต่กับแม่
อืม
น้องบิวซองนะ <laughs> ป้าอุ้มนี่ก็ยังวืนไปหาแต่แม่ พอส่วนหลายเอ้ยก็บ่ค่อยได้อยู่นำเด้
อืม
แต่บิวนะติดบิวนะติดป้า ติดป้าติดดุ้งคือหยังนี่ คดผักคดหญ้า อันที่เราหลอกสีอันต้นสีม่วงนั่นคืออย่างก็แต่ผักอย่างนั้นนะ
นี่นะ
ว่าว่าผู้ผู้มันเป็นนานนะกินได้บ่ผักนั่นนะ บ่นั่นนะหญ้าบ่
อ๋อ กกอะไรนะ
บ่พุ่น
กกกกอะไรเนาะ บักผักบัวละพา เอายอดเอายอดเอาติ่งมันไปเหน็บไว้มันเลยติด
ไผ เจ้าว่าตัวใดเอ่ยวะ
ดอกชีบัว
บ่พุ่นพุ่น
นั่นฮะ
นานนั่นนานติดกับหลอกเราเฮืองนะ
ตัวนั้นเนาะ
เนี่ยนั่นนะบ่เจ้าผักดิ
ตัวนี้
แม่น
ผักตีนเป็ด
ปัดตีน ผักตีนเป็ด มันคือผักยังเฮ้ย
กินกับ ตำบักหุ่ง ส่วนหลายเขาเจ้าปลูกเอเฮือน
อ้าว
มันเป็นคล้ายๆดอกไม้แต่มันบ่เป็นดอก มันเป็นอุ่ม
เออ กินไล่ใช่บ่
ได้ตำบักหุ่งแซ่บ
เอาสั่งมาเอาแท้
กินกับลาบก้อย
อืม บ้านเลยบ่เคยกิน
ผักตีนเป็ด
เอามาแต่ใส่
เอามาพูนอยู่เฮือนแม่สาวอยู่ใต้
เดี๋ยวบ่เคยกินจักเทื่อ
ผู้บางคนก็บ่เคยกิน นะคะ
แต่จะบอกเอ้ยก็ยังบ่เคยได้ยิน
ทานละเอียดแหละ มันเป็นซื่อๆ เขากินกับป่นแซ่บ
อ่ะมาช่วงลูกเพิ่นนอนนี่ก็ สำบาย ในหดพักคนเนี่ย เดี๋ยวพูดได้ใช่หดจากไหนหดฟังพี่บ่
อ๋อ พักผ่อนก่อนน้ำบ่แห้ง
ฮะ น้ำมันแห้งได้
นี่
เอ้าเฮ้ยคือเบิดไวแท้
เห็นแล้ว
หดพักซำนี่ไงหดพักซำนี่ก็เบิดอะบ่
เบิดละ
ว่าหรอก อืม อันนี้อันนี้จะบ่งไหมบ่
แม่
มันคือเหี่ยว อ๋อหมักเออเอ้ยจะได้กินหมากดีได้เนาะ
มากแล้ว มากหน่อย
ลามเครือขึ้นเลย โห
เด็ดใส่แกงหน่อไม้ละ
อันที่ท่านไหนแล้วจะแกงหน่อไม้เลย
สองสามเทื่อแล้ว
เออแต่บ่หาผักกะแยะมามาไว้ ผักกะแยะแกงให้หน่อไม้แซ่บได้
บ่มัก
เอื้อนมักแล้วแกงผักแยะ โอ้บ่มักว่าเจ้านะ
บ่มัก
ตรงข้ามกับเอื้อยแล้วเอื้อยน่ะมัก
มันคิว เวลาเขาหายใจกลางคืนมันมันเป็นคิว
โอ้ยผักกะแยะบัดสิมีคิว
อืม
คือว่าได้ขึ้นกับผู้มักเนาะ ถ้าเอื้อยบัดมัก งานบุญมือห่อกระต้มหันก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ชื่อเครื่องแกงเมื่อใส่หาสิบพัน แล้วหาแล้ว โอ้ เช็ดอึ๊บอึ๊บ ไปแล้วไปพี่น้องเลยตื่นแล้วเนาะ เออ อ่ะเนาะ เติมเติมกับทั้งน้องเพิ่นฮดพักคนหยามันนี่ ก็ นี่ก็สิปลูก เครือมันแก้วนี่ก็งัวกินจนเบิด อืม เพิ่นทองมาทองมีก็ อยากได้ต้นหมากไฟหวานมาปลูก เออ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่ได้ว่าให้น้องแต๋วเอาน้ำมาหดนี่
ไหน
มีขี้ดินแล้วก็เอาอันดา เอาขี้ดินมาคูน
แม่น
เจ๊ยังไงนะเคลียร์
ทุมไว้เลย
เคลียร์หาเลขบ่
ทุมทุมเงามันไว้ มันมันเป็นกูนเด้บางนี่
โอ้
นี่นะตัวนี้ยันว่ามันนั่น
เดี๋ยวเคลียร์หาเลข
บ่แล้ว
นี่ทางในนี่ยังโกนนี่น้องแต๋วเอาสายยางปอนลงเลยน่ะ
บ่
น่ะโกนแห้งมาแห้ง
นี่ก็เอาลงเลยนี่เนาะ
แม่นหาชวนขี้ดินนะ
ดินเนาะ
ใส่นี่โอ้ย
เสียมแล้วก็เห็นเสียงก็
จาก พอหมอกไฟโลกซ้ำ
เออฉะนั้นสิตายแล้วกู
เนี่ยหนึ่งมาแล้ว นี่มัน มีขี้ดินคูนขึ้น
นอนบ่น่ะ
นอนต่อป่ะ
เออเอา
อืม
เสีย
เอาตื่นแล้ว
นั่น
โอ้
ไปอันนั้นเอาเพิ่นนั่นน่ะ
ไป
เป็นไงกัน
เดี๋ยวจะไปแล้วเจ้าเสียปักเลย แดนหันขนาดสิ
นี่ก็สิเอาดินลงให้มันนั่นเนาะ
ดินพุ่นต้องเอาดินตอนนั้น
มันได้ว่ามัน
มึงดูว่าต้องไม่จับมึงดูค่ะ
เสียมอยู่ใส่
ไปนานพักเล่ากินนี่นะ
ใส่ในบ่ฮะ
อยู่นานพักเราไปเบิ่งดูค่ะ
เอ้า คือแล้วแล้วก็คือบ่มาคือ
เรียบร้อย
น้ำบ่อยากมีบ่ นั่น
เอา
ป่านนี้จังมาป้า
เอ้ ป้าเด้อบ่ทันกินลอกอ่ะนี่
โอ้ เนาะ
บ่ปอน้องขุมรถตัวนี้เห็นบ่บ่หัวลงก็อยากกินนี่นะ
ดินมันลงไปเลย
ป้าโกโก้โป
โอ้ไหลโงกลง
มันซุ่ม โลกทำเนาะโป
แม่น
อ๋อ หมักไฟ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่หมักไฟเพิ่นเอิ้นจังเบิ่นหมากหยังก็โอ้ต้องมี
เอาอันไหนเนาะ
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหมักไฟ
เนี่ยก็หมักหมักหมักไฟคือกันนะ
บ่แม่นบ่
หมักไฟเออไหม
เอ้าพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เนาะ
ไฟ
หมักไฟนี่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะแต่ว่าภาคอีสานเฮานี่เอิ้นหมักไฟคือกัน
อืม
แต่ว่าไทยแท้ๆนี่เพิ่นกินบ่เป็นอยู่เพิ่นกินบ่เป็นไปจัก
บัก
ถ้า ถ้าหมักแง้วเด้
หมักเงี้ยว
หมากหยังก็หมักข้าวแล่นบ่เอ้ยบ่แม่น
หมักเงี้ยวเพิ่นมีอยู่ว่าหมักเงี้ยว
มีภาคอีสานเฮานี่ไม่แต่ว่าไทย
เออแต่ว่าภาคอีสานน่ะมีแต่ว่าไทยเพิ่นมีอยู่บ่
ถ้าถามเบิ่งน้องแต๋วเบิ่ง
ไทยเคยไปไทยเนาะ
<laughs> เคยไปไทยหลายภาคนะ
ฮดตัวนี้ก่อน
อ๋อ
นี่นี่ค่อยที่ให้ดิ
เพราะถ้าบุญก็เคยไปไทยอยู่แต่ว่าไปไทยส่วนลายหันก็ แบบ ตัวนี้หันบ่บ่บ่ค่อยอันนั้นปานใดเนี่ยเนี่ย ลางปงมา อ๋อ พอยาวนี่อู้ยเออ
ถ้า เอาอันนั้นมาเลี้ยงนี่เนาะเลี้ยงเออเลี้ยงแล้วก็เป็นอันนั้นน่ะ
เอาบอกบ่ แม่นั่นแหละ
คุณใช่นี่
ปุ่นใส่งาม
เออ ได้ได้
หายากได้นี่
นี่แบบ
ต้นใหญ่มีแต่รักษาไว้ดีนี่
โอ้ นี่แล้วนี่มันสิบ่ยืนในตัวนี้ถ้าเขาบ่เอานั่นใส่
อ่า ถ้าบ่เอาดินใส่เนี่ยมันเฮ็ดให้โกนเนี่ยมันเฮ็ดให้
มันมัน มันจะโกนไปเลย
แมงเลย
นี่
ตัวนั้นเขาเอาอันบล็อกลงนี่มันก็บ่เปื่อยบ่บล็อกเศษบล็อกเศษอย่างนี่
บ่เปื่อยดอก
มันก็สิเป็นมันก็สิบ่เป็นปุ๋ยเนาะ
มันเออมันเอาลงมันก็อันนั้นซื่อ
ดินมันจะเป็นดินแข็ง อืม
อืม
นี่ได้ห่างก็สิลามมาพี่ได้นี่
แม่น่ะฮู้จูจูนี่
อืม
ตัวนี้ได้จ้ะ อ๋อมึงไง
นี่ได้ห่างก็สิลามมาฮอดพี่อยู่ได้นี่ อ่ะมา
ปิด ได้จ้ะเนาะ
อืมน้องแต่ปิดด้วย
เพื่อนบอก
แต่ว่าปิดน้ำด้วย เพราะแหละเดี๋ยวบัญชีน่ะบวมเลยชีเอ็นทับตูบเจ้าบ่มีมึงนอนอีก
อันนี้นะมันอยู่พวกมันอยู่เนี่ยเบิ่ง
<laughs> โยมวมน้ำบวมน้ำมันต้นนี่เท่าไรลมยังหนาลมสมบัตินี่ ลมอู้อู้มาห่วยเนาะเงียงทับตูบลงแตวบ่มีตูบให้เรานอน
โอ้หยุบ เนี่ยน้ำไหลโว้เนาะ
อืม อ่ะ เนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่ ผักหญ้าน้องเพิ่นหดกินนี่ เขียวก็กลุ่ม สีใส่เอ้ย
ใช่ว่า
สีใส่มานี่ลุงพี่
ใช่ว่าสายไฟ
สายไฟที่ข่อยว่าลุงแต่นะ
เออมันถึงอยู่บ่นี่
อยู่นี่ ถ้าว่ามานี่มันอยู่ด้วย
ถึงอยู่บ่บางนี่
บ่ถึง
บ่ถึงบ่
สายมันบ่ได้ยาวปานใดได้
อืม
เออนี่น้องแตวหอยไว้นี่
ประมาณ น่าจะได้สิบสิบสิบห้าเมตรนี่ก็ได้เนาะ
แม่น
ประมาณประมาณแต่สะนี่นะนี่บางนี่หอยนี่เนาะ หอยนี่หอย
ในเฮือนเฮาน่ะมีอยู่สายไฟแต่ว่ามาต่อเป็น
แม่น
แต่ว่าอยากให้ไม่แต่ว่าเพิ่มเติมนี่คือซื้อรถไฟ ซื้อรถไฟให้น้องเพิ่น
ซื้อรถ ซื้อรถไฟกับปลั๊ก
ปักอันเสียบบ่
อัน อันตัวตัวตัวปลั๊กนะอันเสียบนะ
มีแล้วของน้องแตวนะมี
มีป่ะ
มี
เออ
นี่ได้อจะจับมาข่อย
บ่แม่นหูปักได้บ่แม่นเด้
แล้วข่อยสิเอาเข้าไปเอาเด้อ
ไป
ข่อยสิเข้าไปเอาน้องแตว เอาน้องเจ้าเบิ่ง
เออ
เพราะว่าหลอดไฟก็ใหญ่หลอดไฟเพิ่นน่ะ แล้วเข้าไปเอาก่อน
เลย
นี่เด้ที่ข่อยว่าไว้
โอ้
เด้อข่อยสิเนี่ยเด้อ
ได้จักเม็ดว่านี่ได้
สมมุติว่าวันนี้เนาะ
สามสี่เม็ด สองสามเม็ดบ่ฮอดบ่นี่ โหหลายห้าเม็ดพุ่นนี้นี่เนาะฮอดบ่
ก็มีแต่เฮาซื้อเพิ่มแหละตัวนี้เฮาก็มีแล้วนี่ว่าตรงนี้
แม่นมันก็ยาวเติบอยู่นี่
แม่ อ่า
ได้อยู่สายน้ำเฮือนเอามา
นี่ก็มีนี่
ได้ได้ได้
อ่ะมาพี่ก่อนปะเดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นเขาว่าบ่อนั่นจะเอาสายตัวน้ำเฮือนเฮาน่ะมาต่อให้เนาะ
หลอดไฟนี่ข่อยว่าสิใช้ได้แต่ว่าต้องแต่ว่ามันขาดแล้ว
เอาก็ลองเสียบเบิ่ง
เสียแล้ว
เสียบบ่บ่ติดบ่
แม่นมีแต่บล็อกนี่เฮาใช้ได้อยู่นี่ ซื้อรถไฟมา
ซื้อรถไฟมาเปลี่ยนใช่ไหม
อืม หรือว่านี่มันเข้าขี้เมียงวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะจะเบิ่งอ่ะ นี่น่ะมันมันกูดอะ
เออมันช็อตบ่
มันช็อตอะ มีแต่ซื้อสายไฟมาเพิ่ม
มันช็อตบ่ตัว มันช็อตบ่
ซื้อสาย
มันปิดเปิดปิดเปิดมันเฮิงแล้ว
อืมมันเป็นใหม่เลยมันใหม่มันเป็นเบี้ยวเลยเนี่ย
ว่ามันจนเบี้ยวเลย
ช็อตแล้ว
โอ้ย
นี่ นี่นี่นี่อ้า
ตื่นนอนมึงแน่มึงดูลุงละปอนนั่นลงค่ะ
เอ้ยแตกแล้ว
การ
มีแต่ว่าเอื้อยสิ
เพิ่มสาย
เงินพอบนโยกยังเหลืออยู่เดี๋ยวเอื้อยสิถามน้องพอแล้วก่อน
เพิ่มสายไฟ
เด้อเดี๋ยวเอื้อยสิซื้อหลอดไฟมาให้กับสายไฟเนี่ยเบิ่งก่อนสายไฟในเฮือนเอื้อยคือมีอยู่เนาะบางไหมเนาะ
แม่นแม่น
ไหนสิเอาสายไฟมาแต่แบบมีแต่ชื่อนี่ใช้ได้อยู่บ่คือช็อตบ่
แต่ว่าเขาก็มันมันบ่ช็อตหรอกเพราะว่ามันนั่นแต่ว่ามันอันนี้ออกไปซิ
อืม ห่วย
เดี๋ยวเอา
น้องแตวกำลังเสียก
นัก นักหลอดไฟ
หลอดไฟหลอดไฟใหญ่โพด
เอาอันนั้นมาพันก็ได้
ไปยังเพิ่นมานาเสียบไฟก่อนว่ามาเอิ้นหาบ่เอิ้นว่ายังยืนยิ้มอยู่ไปแฮงนั่นเนาะ
ดีแล้วจังบ่ได้อัน
เออ
นั่น เป็นมันได้แล้วบัด
ฮะ
เป็นมันได้แล้วไปซะ
เออถ้าเป็นมันนี่บ่เป็นหยังยืนยิ้มแค่กะเลดิ
ข่อยยันยืนเลยล่ะติ
ยืนแค่กะเลยิ้มอยู่หั่น
เอา
อืม
เอาอีก อันนั้นก็อยากมา
อีกสิบเมตรก็ได้นะ
แม่นมันก็สิมา
สิบเมตรนี่ก็อยู่ประมาณนี้นี่ไม่มาหอยนี่มันสว่างนี่ แต่ซื้อหลอดไฟปุ่มมาจังหุงคัก น้องแตวตอน
แต่ไฟ ไฟนี่ก็นั่นอยู่
น้องแตวยังเครียดอยู่ยันปูนเสีย เนาะ
จากพื้นที่ก็ สิประมาณ
คันเขาเจ้ามาผู้มือกับบ่เป็นหยัง
สาว
ฮะ
สาว สาวปลาย
บอกเพิ่นมาก็มาเฮ็ดเวียกแต่ตอนเว้นบัดกลางคืนเด้อซะ ความปลอดภัยเนาะมันก็สิ นั่นแหละไปพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละปรึกษากัน พอเป็นห่วงทางน้องเพิ่น พอได้หลอดฟืนหลอดไฟมาเท่าเฮือนซ่านแล้วก็พอว่า ได้นิ่งสายมาเข้าเฮือนนี่ก็สำบายดอก นี่มันก็ยัง มันอยู่เนาะ ให้ว่าต้องมีเบิ่งคิดเบิ่งก่อน
ได้อยู่แล้วแต่มันไม่ใส่ก็มัน
ต่อได้ <laughs> ต่อได้เสียบเสียบบ่หุ่งแวงนะติ
ได้
แต่ว่าเคยเสียบอยู่ถ้าว่าต้องมีกะ
เพราะอันนี้มัน
ตอนนี้เจ้าบ่ได้ฮดบ่แตวต้นลงไม้นะ อ๋อตายบ่ได้เหี่ยวเลยนะ ฮดบ่แน่มันจังงามหน้าบ้าน
ตอนทั้งนั้นนั่นเพิ่นก็บ่ได้มีว่าทั้งสารผล อื่นเพิ่นมาบ้านก็บ่มีว่า
อิหยัง
เพิ่นบ่มี
เออเพิ่นก็บ่มีกัน
อันนี้เพิ่นก็มี น้อยๆขาวๆหั่นแหละ
อืม ถ้าวันใดมามาหาจังหาซอกไม้น้องเพิ่นหมดนี่ พอฮู้ได้เขาว่าพอฮู้ได้พอมีนี่เลย
มีตัวนี้แหละ
แม่น
ทำตัวนี้ทำตัวนี้บ่ขาดก็ซื้อแต่ดอกมันมาใส่
เอ้ยเอ้ยเมื่อไรบ่เอ้ยสิเมื่อซื้อดอกไฟลองเบิ่งในห้างเนาะ แม่
เออบ่บ่นั่นก็ได้เอาดอกไฟมันใส่ได้มันมาใส่นี่มันก็ได้แล้วแต่
เพราะมันมันบ่ได้เกี่ยวตัวนี้ว่าเป็นน้ำหลอกบ่
คำว่ามัน
บ่แต่ ที่เจ้าเจ้า
น้ำฝนมีบ่อันดอกไฟ เออจะไปสิมาเสียบแล้วก็ลอง
บ่น้ำฝนดอกไฟยาว
อืม
ดอกไฟอ่อนน้ำทองนะ <laughs> ดอกไฟหลอดยาว
แจกฟรีบ่
ฮะ
แจกฟรีบ่
โอ้หลอดไฟยาวๆได้หลอดไฟยัง ยังเขาเอิ้นนี่ยังบ้านเขาเอิ้นดอกไฟ
มีมีดอกอื่นบ่มีหรือว่ามีตัวตัวเดียวนี่
มีตัวเดียวนี่
เออ
จะได้ฮู้ว่าตัวนี้ใช้ได้บ่ได้หรือสิบ่
เออ มันขาดตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะเทียมบางนี่บ่
อ๋อมันขาดตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้บ่เออทำตัวนี้มันก็สิมันก็ตัวนี้มันก็ได้นะ
แม่น ไฟยังดีอยู่
ชื่อตัวนี้ไม่ใช่ก็ได้นะ
อืม ซื้อตัวนี้กับสายไฟ
แมนเพิ่มอีกอ่ะแค่นั้นนะ
ซื้อหลอดซื้อหลอดไฟกับสายไฟมาเพิ่ม
ฝากเข้าไปเลย
น้องเพิ่นเนาะ อ่ะเพิ่มเติม
พูดแล้วว่าจะ
หืม
พูดแล้วว่า
อิหยัง
มาไฟ
มันเป็นอ่ะ
เอาห้องออกมา
เออเออเนาะ
หอยยัง
เขาหันมามะ
ฮะ
มะ
มามะ
โมมาโมมา สระ
มอ
สนะมอมะ
มอมะ
มะมะไฟ
มะไฟ
เออ
โอ้ มะไฟ
โอ้มะไผ่
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นมะไฟบ่
โอ้
<laughs> สิประมาณนั้น
ที่บอก
โอ
คน้
หมอมะ
ที่บอก
มะไฟ ถ้ามาแง้วเลยสะ
มะแงว
โมเมนต์คอแลนด์เนาะ
บอก
บ่คอแลนบ่
เออ
โมโห
เออหรือว่ามะแง้วนะ <laughs> โอ้ยเครียดไม่ได้หัวแล้วพ่อได้นั่นกะโถ่
เนาะว่าไอ้หัวกระบุ
ไอ้หัวเครียดน้ำเลยนั่นนะ โอ้หมอมะเพิ่นนะยังหมอมะ มาไฟเพิ่นนะเนาะแม่นอยู่บ่
มัน
เอฟ ซี เนาะคอมเมนต์มาบอกเด้อน้องแตวว่าแม่นอยู่บ่ อืม
บ่เจอแน่
คำบ่ คำบ่นั่นก็ตัวตัวนี้ชื่อใหม่แล้วก็ได้
เอาข่อยว่าอยู่เอาเมื่อโลด <laughs> เออเอาเมื่อว่ามันได้หรือบ่ได้เขาซื้อรถไฟเขายังซื้อมาให้น้องเพิ่นอยู่แล้ว
เออเอาเมื่อแล้วก็ได้ เพราะว่า เพราะว่าเขาเขาก็สิได้เปิดไว้เลยคือว่าแหล้ว
แน่น
ก็ว่าชื่อก็สิเปิดเปิดไว้เลยแล้วก็ถอดเอาตัวนั้น
เออ
เพราะว่าเขาสิขึ้นปีนไปปิดเปิดอยู่นี่ก็บ่ได้เด้อต้องถอดตัวพวกนี้
แม่นนะมีแต่ถอดมันปักเอา
เออเพราะว่าเขาเฮ็ดแบบถอดปลั๊กอยู่แล้วบ่บ่บ่อันแบบนั้นอยู่พุ่นน่ะ
อืม
สายสายไฟมันบ่ยาวมันสั้น
อืม
อืม
เอาบ่รีซื้อมา
มันก็ ตัวตัวนี้วาลีบ่สึ เออ
แล้วก็ตัวเนี้ยตัวอยู่ใน
มันสิยาวได้ซ้ำนี่แหละอันตัวอันรถไฟอันนี้นะแบบนี้นะ
อืมมันเอาสุดทำนี่
แม่น
นี่แต่นอกจากที่ว่าเขาอยากได้ยาวเลยซื้อเพิ่มมาต่อใส่
เพิ่มอีก
นะ มีแต่ เอาได้มาบ่เอิญ
สามสิบพัน
หืม
สามสิบพัน
เฉพาะด้านบ่อย่างเดียวบ่
นี่นี่มานี่ได้นี่
โอ้
เบิดนี่ได้นี่นะ
สุดหนึ่งสามสิบพัน
แม่น
อืม
เป็นเขียนมาอยู่นี่
โอเค
แต่ดีดีอยู่ดอกเพราะว่ามันยังดีอยู่ตัวนี้
นี่ที่มันบ่ได้ก็คือก้น
มันมีแต่ตัวนี้แหละนี่มันขาด
อันนี้มันเทิงแล้ว
มันช็อต
มันงอนเลยหนางอนเลย ปลาทูปลาทูหนางอนนะ
ก็ยังไง
อืม
อืม ไปกันมีแต่ว่าทำมามีแต่ ปัญหาว่าอย่าคู่ว่าตัวนี้ได้บ่ได้ก็มีแต่เขาเมื่อเอาซื้อรถไฟเราเสียบใส่
แม่น แม่นมื้ออื่นพุ่นแหละสิเอานั่นมาคืนให้เพิ่น
เดี๋ยวรถ อืม ทำมาบ่อื่นก็แม่นเห็นเนาะ
สิหุ่งหรือบ่หุ่งก็
สิหุงหรือบ่หุง
หุ่ง
บ้านน้องแตว
เออ
<laughs>
สิสว่างหรือสิมืด
แม่นสีสว่างเลยสิมืด สีสดใสว่ะเนาะสีใสเนาะ
เนาะ เอาไปเอาไปกิ้งเล่นเลย
โว้บ่กิ้งดิเดี๋ยวมันแตก
แตก เป็ดแก้ว
บ่หยอกคือเราไปกิ้งเล่นดีเนาะ
เออ แทนเป็ดตัวน่ะ แตกแล้วบ่
จักไปทางใดหรือบ่เห็นจ้ะ
เป็ดเด้เป็ดเด้
แต่เป็ดอันอยู่เด้
เป็ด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 นั่นไปไหน
มันตีแตกมาเลย
โอ้
เอาไปเมื่อวานไปป่าอยู่หันจักไป
ย อืม
ตายแล้วแล้วเบิ่น
ทางใดหรือบ่เห็น
แต่หล่อแล้วเป็ดแต่หล่อแล้วว่าเป็ดมาต้มแล้วบาทนี่
บ่เห็นจ้ะ
ของเอ้ยพิงยังบ่แตกอยู่เอ้ยพิงชื่อก่อน ว่าน้องพิงส่วนนายเพิ่นบ่ค่อยดิ้น
เล่นแต่ว่าเล่น
เด่น ผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายดิ้นบ่คือกัน
บ่พอนั่นเออ เล่นแต่ละอย่างนี่บ่
จะฮู้ว่าดิ้นหยัง จากนี้ดิ้นบักบี
คักชุดนี่เฮิงชุดคือบักบี
<laughs> ดิ้นบักบีไปน้ำเลินวัดในดิ้นกับผู้ชายดิ้นบักบียูนแล้วก็ดึกมันมันดิ้นบักบี
มัก มักมักบีกะมักบีนี่ ภาษาไทยคือต้องหยัง
บักดี
บ่แม่นเนาะ
<laughs> เป็นลูกอันแก้วบ่เป็นลูกแก้ว
แม่นเออลูกน่าจะเป็นลูกลูกแก้วเนาะ
ลูกแก้วแพมโปมือที่มันเด็กผู้ชายดิ้นนะ
ลูกแก้วน้อยๆกลมๆนะ เออน้อยๆ
อ่า บ้านเฮาเอิ้น
เพิ่นน้องหยัง
บ้านเอิ้นเฮาหมักบี
มักบีบ้านเฮา
แต่ภาษาภาษาไทยเพิ่นเอิ้นลูกแก้ว
น่าจะเป็นลูกแก้วอะไรนะ
ว่ะ เอาพากันมาโซเดเรื่องหมักฟืนหมักไฟหมักแง้วแล้วก็มามาเรื่องหมักบีแล้วบัดนี้
ลูกแก้ว
<laughs> เป็นผู้หญิงนะนั่นเบิ่งคือแบบนิ่งๆแต่ว่ามักดินแต่ของผู้ชายได้เพิ่นนะรถล่าผู้
มัก มักคักอันนั้น ขึ้นรถบ่ยังบ่ได้ต้องหาตัวนั้นแหละมาไว้ให้รถบ่มีนี่ก็โอ้ยเอาอีกแล้ว
ปืน อืม นางอีกเนาะ ไปซันมิแต่ว่าเอ้ยสิซื้อหลอดไฟให้
แม่นตัวนี้สิเอาเมื่อนะ
มาต่อให้เด้อ เดี๋ยวเอ้ยสิเมื่อลองหลอดไฟเบิ่งถ้ามันตัวนี้บ่ได้เด้อเอ้ยสิเอามาคืนได้
กะสิทิมกะสิชื่อใช่ไหม
<laughs> ทีม
กะสิเอาแต่ตัวทรายตัวนี้แหละ
<laughs> เออเอาตัวซ้ายเอออย่าคู่ว่าตัวนี้ได้หรือบ่ได้นะ
แม่น เพราะว่ายัน
เพราะว่าซื้อหลอดไฟมาได้กลับไปอีกกับมันเสียเวลา
ยันว่าตัวนี้มันก็
เนาะ
อัน
ถ้าว่าตัวนี้ใช้ได้ก็มีแต่เฮาซื้อแต่หลอดไฟ
บ่คำว่ามันบ่ แม่นคำว่าบ่น่าก็สิซื้อตัวนี้เปลี่ยนเลยเพราะว่ามันยันว่า
อืม จะได้มีความปลอดภัยเพิ่มเติมอีกแล้วเอ้ย
เกิด
เนาะ
อย่างน้อยก็เนาะมีดอกหนึ่งห้อยแค่นี้ก็มันก็หุ่ง
โดย แม่น
สว่างไปอีกก็ใครอยู่
มาหอยอย่างนี้มันก็โอเคอยู่ มันก็หุงมาฮอดพี่แล้วนี่
ผู้ใดที่ย่างเข้ามามันเกิดคือสิบ่กล้าหรอก
แมน
กลางคืนมันมืด
มันมืด
บางเทื่อ
อืม
โพด
ผู้บ่าวบ่อยู่มืด
มันมืดบัดนี้เพิ่นย่างเข้ามาก็เพิ่นก็สิเห็น
อืม
เนาะ
เนาะไปสันจังใดก็มิแต่รอถ่าเบิ่งสิซื้อรถไฟมาให้มื้ออื่น
ใจเด้อป้าเด้
อ่าเนาะ
โดย
อ คิดกัน
อ่ะ ทุจ้าสบายดีเด้
บ๊ายบายเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบายบายกัน
อ
บาย
ไปกินหมากแล้วลูกเด้อ กินหมากเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายกันบายกัน
บ๊ายบาย ลอยดี
ไปจุ๊บไปจุ๊บ
หนามุม ไปโอเคน้องเนาะอ่ะสบายดีเนาะโดยไปโอเคไปแล้วสบายดี
ไปจะไป